สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งตรงกับวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พณท่านนายเลืองเกืองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอยในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเวียดนามประสบความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง ตลอดระยะเวลาของความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดำเนินมากว่าสี่ทศวรรษประเทศไทยและเวียดนามได้ร่วมกันสร้างเสริมสัมพันธไมตรีอันดีมาโดยตลอดบนพื้นฐานของความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนที่อย่างรากลึกความเคารพยกย่องและความไว้วางใจที่มีต่อกันประเทศของเราทั้งสองต่างยึดมั่นในอันที่จะพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันอย่างเข้มแข็งเพื่อส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าในฐานะมิตรประเทศที่ใกล้ชิดและสมาชิกประชาคมอาเซียนเฉกเช่นเดียวกันประเทศไทยและเวียดนามจะยังคงส่งเสริมและขยายขอบเขตความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ดังกล่าวต่อไปโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานการศึกษาและนวัตกรรมซึ่งไม่เพียงจะก่อเกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายหากแต่จะนำมาซึ่งความก้าวหน้าของประชาคมอาเซียนโดยรวมอีกด้วยพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว